มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ สาม ค่ะกับช่วงของ Entertain News ค่ะวันนี้เราก็มีข่าวข่าวของคนในวงการฮอลลีวูดแล้วก็เอเชียมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ
Entertain News ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกค่ะของวงการฮอลลีวูดค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ กับการสูญเสียนักแสดงอาวุโสนะคะของวงการฮอลลีวูดนั่นคือเจมส์การ์เนอร์ค่ะ
อือฮึ
วันนี้ค่ะในเว็บไซต์ของสยามดาราเขาลงพาดหัวข่าวแบบนี้นะคะว่าฮอลลีวูดเศร้านะคะ อีกแล้วค่ะ เจมส์การ์เนอร์สิ้นชีพค่ะเขาบอกว่านี่นับเป็นวันน่าเศร้าของวงการฮอลลีวูดอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อล่าสุดค่ะ เจมส์การ์เนอร์อดีตนักแสดงชื่อดังที่เคยสร้างชื่อเสียงจากมาวิริกซีรีส์โทรทัศน์ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ ด้วยวัยเพียง แปดสิบหกปีเท่านั้นค่ะของเมื่อวันเสาร์ที่
อืม
สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ รายงานนะคะจากนะอลอนโซ อินิเกสค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ประจำนครลอสแอนเจลิสค่ะ ระบุว่าการ์เนอร์นะคะเสียชีวิตที่บ้านของเขาเองในย่านเบลดวูดรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยเป็นการเสียชีวิตด้วยโรคชราตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยมีอาการเส้นเลือดสมองอุดตันมาแล้วค่ะ ในปี สองพันแปด แต่อย่างไรก็ตามเขาเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะมานานมากแล้วตั้งแต่การนะคะบาดเจ็บหัวเข่าเรื้อรัง ระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Rockford Files นะคะในยุคปีนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ในขณะเดียวกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เขาก็เคยได้เข้ารับการผ่าตัดทำบายพาสหัวใจอีกด้วยค่ะ เขาบอกว่าสำหรับการ์เนอร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งนะคะในนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนั้นค่ะ ทั้งในจอแก้วแล้วก็จอเงินค่ะ โดยเขาเป็นที่รู้จักกันดีจากบทบาทในละครทีวีที่โด่งดังนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั่นก็คือนะ The Rockford Files แล้วก็ Maverick ค่ะ ซึ่งเขาเคยได้นะคะรางวัลนะคะ Primetime นะเอมมี่สำหรับบทบาทของนักสืบจิมล็อกฟอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อีกด้วยค่ะ ขณะที่ความสำคัญในวงการภาพยนตร์ของเขานั้น การ์เนอร์นะคะเคยแสดงหนังในอดีตนะคะ โด่งดังมาแล้วเยอะมากมายน้องเบลคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนะคะนี่เลยค่ะ เป็น The Great Escape นะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะหรือแม้แต่ Grand Prix ค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะคะรวมไปถึงค่ะ Space Cowboy ในปี สองพัน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ บทบาทนะคะที่เขาได้เข้าชิงรางวัลนะออสการ์นะคะสาขานักแสดงนำชายอีกด้วยค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะที่มีความสามารถล้นเหลือจริงๆค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนอกจากนี้ค่ะการ์เนอร์เองยังเคยได้แสดงในนะคะภาพยนตร์เรื่อง The Notebook ค่ะหนังแนวคลาสสิกเมื่อปี สองพันสี่ ค่ะ ร่วมกับนักแสดงชื่อดังอย่างไลอันกอสลิงค่ะลาเชลแม็กอดัมแล้วก็จีน่าโรแลนส์ค่ะ เช่นกันโดยเขาเนี่ยค่ะเล่นเป็นตัวละครของไลอันนะคะเวอร์ชั่นคนแก่จ้านะคะส่วนเรื่องของชีวิตของการแต่งงานเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่านะคะเขาเนี่ยนะคะแต่งงานกับลอยคลาร์กเมื่อปี
อืม
หนึ่งพันเเก้าร้อยห้าสิบหก และยังอยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งเขาเสียชีวิต โดยเขามีลูกสาวหนึ่งคนที่ชื่อว่าจีจี้แล้วก็หลานสาวอีกหนึ่งคนชื่อว่าคิมเบอร์รี่ค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะทางรายการของเราเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับทางครอบครัวของการ์ดเนอร์ด้วยก็แล้วกันนะถือว่าเป็นการสูญเสียอีกหนึ่งอย่างนะคะสำคัญมากสำหรับคนในวงการฮอลลีวูดที่สูญเสียคนดีๆไปนะคะแล้วก็ผลงานของเขาก็ยังเป็นที่จดจำอยู่ในวงการฮอลลีวูดอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ ใช่แล้วค่ะ อือฮึ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สาวคนนี้เลยค่ะไมลี่ไซรัสค่ะ
ค่ะ
ที่ทางสื่อออนไลน์สื่อหนึ่งเนี่ยนะคะ ได้กุข่าวแล้วก็สร้างข่าวในสื่อออนไลน์เนี่ยว่าไมลี่ไซรัสเนี่ยนะคะ ได้ลาจากโลกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าทำเอาผู้คนในสังคมออนไลน์นะคะ
อืม
โดยเฉพาะแฟนคลับของไมลี่ไซรัสเนี่ยตื่นตระหนกแล้วก็วิ่งตามข่าวกันให้วุ่นไปหมดเลยทีเดียว เมื่อมีรายงานเผยแพร่ออกมาทางสื่อออนไลน์ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่านักร้องสาวเจ้าของเพลง Wrecking Ball เนี่ยได้ด่วนจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ หลังถูกพบร่างไร้วิญญาณนอนอยู่ที่บ้านของเธอในนครลอสแองเจลิสนั่นเองค่ะ ซึ่งในข่าวเนี่ยนะคะก็ยังรายงานว่าแล้วก็ยังมีการเผยแพร่ใน Facebook อีกว่าป๊อปสตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยเสียชีวิตแล้วจากการเล่นยาเกินขนาดในบ้านของตัวเองในแอล
อือฮึ
เอโดยเว็บไซต์ The Epoch Times เนี่ยได้รายงานข้อความต้นตอกระแสกระแสข่าวนี้ ซึ่งระบุไว้ว่าช็อกไมลี่ไซรัสถูกพบเสียชีวิตแล้วที่บ้านของเธอในนครลอสแองเจลิส ไมลี่ไซรัสนักร้องคันทรีเนี่ยยังถูกพบอีกว่าเสพยาเกินขนาดอยู่ในบ้านของเธอเองนั่นเองค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าไมลี่ไซรัสเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ปกติดี แล้วก็มีความสุขดี ข่าวสุดช็อกนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการกุข่าวลวงครั้งใหม่ เกี่ยวกับการเสียชีวิตของเธอเท่านั้นเองค่ะ โดยข่าวสุดมั่วนี้ถูกเต้าขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่พบเห็นข่าวนี้นะคะในสื่อออนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปอ่านเพื่อที่เขาเนี่ยนะคะจะได้นำยอดการเข้าชมเนี่ยไปหาไปใช้เพื่อหาเงินรายได้ของเว็บไซต์นั่นเอง
เฮ้ยดีไหมอะการกุข่าวว่าคนเสียชีวิตโดยเฉพาะคนดังขนาดนี้ไมลี่ไซรัส
เออ ถูกต้องแล้วคือกู่ข่าวว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยดันยังจะไปใส่ร้ายป้ายสีเขาอีกว่าใช้ยาเกินขนาดถูกต้องจนทำให้ช็อกตายคาบ้าน
อือฮึ ว่าเสพยาเสพติดอีก เออ เออเอากันเข้าไปเดี๋ยวนี้นะคะวิธีการหากินมีแบบแปลกๆหลายอย่างค่ะ
อือหือ ถูกต้องค่ะ
เออ
เขาบอกว่าสำหรับเว็บไซต์นี้นะคะที่เอาเออเรียกได้ว่าแบบโพสต์ข่าวเพื่อให้คนเนี่ยเข้าไปคลิกชม
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็เอายอดวิวเนี่ยนะคะไปหารายได้เขาบอกว่ามันเป็นแค่ข่าวลวงโลกที่เลวร้ายที่สุดแต่ก่อนที่ความจริงทั้งหมดเนี่ยจะกระจ่างนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ทำเอาเหล่าสไมเลอร์นั่นก็คือกลุ่มแฟนคลับของไซรัสเนี่ยตื่นตระหนกตกใจว่าพวกเขาเนี่ยอาจเสียศิลปินคนโปรดไปแล้วก็ได้นั่นเองค่ะสำหรับผู้ใช้ทวิตเตอร์มากมายเนี่ยยังเขียนข้อความทำนองว่าไมลี่ไซรัสตายแล้วจริงดิ
ค่ะ อืม
เรียกได้ว่าไมลี่ไซรัสเนี่ยถูกพบเสียชีวิตแล้วจริงหรอ หรือว่าฉันได้ยินว่าไมลี่ไซรัสเนี่ยตายแล้ว ซึ่งในขณะที่บางคนเนี่ยนะก็แสดงความตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด เช่น ตกลงไมลี่ไซรัสตายหรือเปล่าเนี่ยฉันกลัวไปหมดแล้วนะว่าตายจริงตายปลอมตายเล่นหรือตายหลอกหรือเป็นแค่ข่าวนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าเหล่าสไมเลอร์เนี่ยมีเหตุผลที่พวกเขาเนี่ยนะคะจะกังวลเนื่องจากไซรัสเนี่ยมีปัญหาสุขภาพที่น่าตื่นตกใจหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และนอกจากเรื่องที่ไซรัสมีชื่อเสียงระดับโลกแล้วเนี่ยนะคะเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังข่าวลือการเสียชีวิตครั้งนี้ของเธอเนี่ยคงเป็นเพราะเธอตกเป็นเป้าหมายได้อย่างง่ายดายเมื่อพิจารณาจากที่เธอเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ อืม
เข้าโรงพยาบาลด้วยเหตุผลที่คลุมเครือ ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่ทราบเลยว่าการที่เข้าโรงพยาบาลของไมลี่ไซรัสเนี่ยเกิดจากอาการป่วยเป็นอะไรหรือมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่
ค่ะ
คือไม่มีใครทราบอย่างแน่ชัด
เออพูดง่ายๆว่าเขาแค่เดินเข้าโรงพยาบาลเขาอาจจะไปเช็คสุขภาพประจำปีหรือเปล่าเพราะว่าด้วยอายุก็เยอะแล้วนะอาจจะไปเช็คประจำปีเรื่องของความดันเบาหวานอะไรประมาณนี้เหมือนบ้านเราไง
อือฮึ ค่ะ ถูกต้องค่ะ อือฮึ ถูกต้องค่ะ
คนก็เลยพากันไปว่าเอ้ยไปเช็คร่างกายหรือว่าไปหาหมอจะดับเรื่องยาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ใช่แล้วถูกต้องแต่ว่าเมื่อเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไซรัสเนี่ยก็ได้กลับเข้าโรงพยาบาลอีกหนึ่งครั้งเนื่องจากมีอาการแพ้อย่างรุนแรงค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
จนต้องทำให้ถึงกับยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตของเธอเลยก็ว่าได้หนำซ้ำเนี่ยนะคะก่อนหน้านั้นไม่นานเนี่ยเธอเนี่ยนะคะเพิ่งตกอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจอย่างมากกับการตายของฟลอยด์ซึ่งเป็นสุนัขตัวโปรดของเธอค่ะโดยตอนนั้น่เนี่ยแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยนะคะยังเปิดเผยกับเว็บไซต์
อืม ค่ะ อืมใช
Hollywood Life ว่าสิ่งที่ไมลี่ไซรัสเป็นทุกข์อยู่นั้นมันมากกว่าแค่อาการภูมิแพ้ เธอเนี่ยนะยังเจ็บปวดจากการตายของฟลอยด์เพราะว่าเธอรู้สึกว่าส่วนหนึ่งของเธอเนี่ยได้ตายไปแล้วเหมือนกับว่าไอ้เจ้าฟลอยด์เนี่ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของไมลี่ไซรัสด้วย
อืม ใช่ใช่อย่างที่เรารู้กันดีนะคะการถ้าเกิดใครเนี่ยมีโอกาสได้เห็นรูปบ่อยๆของไมลี่ไซรัสเนี่ยจะเห็นว่าไอ้เจ้าฟอยนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยจะติดตามเธอไปตามคอนเสิร์ตต่างๆนะรวมไปถึงวันว่างๆเธอก็มักจะอยู่กับฟอยเหมือนกับฟอยเนี่ยเป็นลูกแล้วก็เป็น
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ ใช
อีกห่นึ่งครึ่งชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้เพราะเธอเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเธอขาดฟอยไปเธอก็เหมือนกับว่าตายทั้งเป็นและนี่เจ้าฟอยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วด้วยเป็นธรรมดานะเป็นใครก็ต้องเสียใจก็ต้องอยู่ในการโศกเศร้าบวกกับว่าอาการภูมิแพ้แพ้อากาศของเธอที่เป็นอยู่อย่างเรื้อรังอันนี้นะคะต้องบอกว่าตัวของดาราแล้วก็ศิลปินเองหลายๆคนเนี่ยเป็นอยู่เพราะว่าเนื่องด้วยหนึ่งเราพักผ่อนไม่เป็นเวลา
อือฮึ โอ้โห เสียชีวิตไปแล้ว ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
สองอาหารการกินที่กินอาหารไม่ครบหมู่เนี้ยก็มีส่วนทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภูมิแพ้ได้เพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาเดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ได้ไปให้หมอรักษาเรื่องติดยา
อือฮึ ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาให้ไปรักษาเรื่องของอาการภูมิแพ้โปรดเข้าใจใหม่แล้วก็เลิกหากินกับดาราศิลปินด้วยการกุข่าวว่าเขาตายเพราะเขายังมีชีวิตอยู่เพียงแต่ว่าเขายังทำใจไม่ได้ที่สุนัขตัวโปรดเขาตายไปแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะออกสื่อเท่านั้นเอง
ถูกต้อง ค่ะ
เมาส์กันไป
เมากันไปแล้วเมาแรงมากเล่นยาเกินขนาด
เออ นะ หาเงินกันแบบง่ายๆแบบนี้เนาะ
อาจจะโดนฟ้องได้นะแบบนี้จริงๆแล้ว
คือจริงๆถ้าเป็นปาปารัสซี่แอบถ่ายยังจะดีสักกว่า
ถูกนี่แบบไปกู่ข่าวว่าเขาตายทั้งๆที่เขาก็ยังนอนอยู่บ้านของเขาเฉยๆ
นะ เออ เขาก็ยังนอนอยู่แค่เขาเสียใจเรื่องสุนัขตัวโปรดตายแค่นั้นเองโอ้ว่าว่ากันไปใหญ่แล้วนะจ๊ะอ่ะมาอีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับลูกสาวคนดังค่ะถึงแม้ว่าคุณแม่นะคะจะได้ล่วงลับจากโลกเนี่ยนะคะไปอยู่บนสวรรค์แล้วนะสำหรับวิทนีย์ฮูสตันค่ะ
ใช่ เออ
แต่ต้องบอกเลยว่านะการตายของเธอเนี่ยครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะสูญเปล่าหรือว่าดีใจกันดีนะคะ เพราะว่านะลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอค่ะบ๊อบบี้คริสติน่าค่ะ ตอนนี้ค่ะนะคะแทนที่จะเอาคุณแม่เนี่ยเป็นเยี่ยงอย่างในเรื่องของการเป็นศิลปินที่โด่งดัง รวมทั้งนะคะทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลที่แม่ของเธอทิ้งไว้ให้ น่าจะเอานำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าของการเรียน แต่กลับเอาเวลาว่างน้องเบลคะไปสูบกัญชา
ค่ะ เออ
เอาสิ
ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมคะน้อง
ดีแล้วที่วิสนี่ขึ้นสวรรค์ไปก่อน
<laughs> ไม่งั้นแบบอาจจะช้ำใจตายทั้งเป็นก็ได้นะ
<laughs> จริง ถูกต้องใช่แล้วค่ะ วันนี้ค่ะในเว็บไซต์ของสยามดาราลงพาดหัวข่าวแบบนี้เลยนะคะว่ากรรมใครกรรมมันลูกสาววิทนี่เช้า ดูดกัญชาบ้องเบอร์เรอร์ค่ะ เขาบอกว่าแม่ตายช็อกโลกเพราะว่ายาเสพติดมาแล้วนะคะ แทนที่จะสำนึกนะคะว่ายาเสพติดเนี่ยมันให้โทษนะ
ใช่ค่ะ
กลับทำในสิ่งที่ตนกันข้ามค่ะ แบบไม่กลัวเลยว่าแม่ที่นอนอยู่บนสวรรค์เนี่ยจะสะเทือนนะคะ เผยคลิปนะคะวิดีโอสุดช็อกค่ะ เมื่อบ๊อบบี้คริสติน่าลูกสาวคนเดียวของวิทนีย์ฮุสตัน ราชินีดีว่าเสียงทองผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก้มดูดกัญชาบ้องเบลเลอร์ค่ะ ในงานปาร์ตี้โรงเรียนเมื่อปี สองพันหนึ่ง โดยงานนี้เขาบอกว่าบ๊อบบี้มีสติสัมปชัญญะดีทุกอย่าง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเธอเป็นคนเอ่ยปากขอไฟแช็กมาจุดบ้องด้วยตัวเอง
เออ
เอาสิเอาสิ
<laughs>
น้องเอ๋ยนะจะบอกว่าชีวิตปัจจุบันเนี่ยกินบุญเก่าของแม่วิสนีย์ฮูสตันเนี่ยก็แทบจะไม่หมดแล้วถ้าใช้ดีๆทั้งชาตินะคะ
ค่ะ
แทนที่จะสานต่อกลับทำให้มันแย่ลงค่ะ จากการทำตัวเหลวแหลกเมื่อบ๊อบบี้คริสติน่าค่ะ ดูดกัญชานะคะ จากบ้องความยาวร่วม สาม ฟุต
บ้า
เบล
นี่คือเด็กผู้หญิง
สาม ฟุตยาวขนาดไหนคะ
น่าจะประมาณนี้ โอ้
มันยาวมากนะคุณน้อง โดยคลิปวิดีโอนี้นะปรากฏใน Enquirer